สวัสดีครับสวัสดีครับไลน์สาระนะครับสาระน้อยๆโมเยอะๆนะครับวันนี้ก็ ดูพระแปลกๆกันไปก่อนเนาะนะครับนี่แปลกไหม นะครับ ถ้าดูแบบ เขาเรียกอะไร ดูแบบพื้นๆธรรมดา ก็ไม่แปลกหรอกนะครับก็เป็นพระปิดตาธรรมดานี่แหละนะครับแต่อันนี้ก็เป็นพระปิดตาที่เขาทำพิมพ์ประกบ หน้าหลังนะฮะให้ดูให้มันดูเป็นสองหน้านะให้มันดูเป็น พระปิดตาพิมพ์สองหน้าเนื้อผงนะครับตามที่ไปค้นข้อมูล นะค้นข้อมูลเบื้องต้นถ้าเราพิมพ์คำว่า พระปิดตาเนื้อผงเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้น นะครับแต่เขาก็จะลงระบุว่าไม่ทราบที่ นะครับไม่ทราบที่ ยังมีเห็นหมุนเวียนอยู่แต่ก็ไม่เยอะ นะครับไม่เยอะนะครับแต่ค้นไปค้นมาอันนี้ใช้เวลาค้นอยู่หลายเดือนเหมือนกันนะฮะองค์เนี้ยนะฮะก็ไม่ทราบที่เหมือนกันที่แรกนึกว่าเป็นพระ แจกกฐินผ้าป่าแบบว่าเป็นพระแบบไม่ได้ปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ย นะครับแต่ถ้าเป็นพระเก๊คงไม่ใช่เพราะว่าพระเก๊เขาต้องเก๊ เขาเรียกอะไรว่าเก๊พระยอดนิยมใช่ไหมฮะอันนี้ถ้าเป็นทำแบบขึ้นมาเฉยๆคงไม่ได้เก๊อะไร นะครับด้วยรูปแบบด้วยนะครับผมคิดว่า อันนี้เป็นพระแท้นะฮะแต่ไม่ทราบที่นะครับ ก็ตามที่ได้ดู นะค้นดูเนี่ยนะฮะ ข้อมูลนะฮะ เขาก็ลงเป็น ไม่ทราบที่แต่บางข้อมูลนะฮะ บางข้อมูลเขาก็ลงเป็น เห็นไหมฮะนี่ นี่ บางข้อมูลเนี่ยนะฮะเขาก็ลงเป็น เดี๋ยวกันนะ แป๊บหนึ่ง บางข้อมูลเขาก็ลงเป็น พระปิดตา พระปิดตาสองหน้าพิมพ์สองหน้าเนื้อผงของครูบากฤษณะ นะครับของครูบากฤษณะ นะครับเขาก็ ข้อมูลเขาก็ลงเป็น พระปิดตาของครูบากฤษณะนั่นแหละนะครับนี่พิมพ์สองหน้า นี่ นะฮะ พิมพ์สองหน้าครูบากฤษณะนะครับครูบากฤษณะก็ เขาเรียกอะไร หลายคนก็ทราบประวัติท่านดีอยู่แล้วนะครับผมคงไม่ต้องเล่าอะไรมากรู้แต่ว่าท่านน่ะวัตถุมงคลที่ขึ้นชื่อของท่านก็จะเป็น เทพนะเทพพระมรจำแรงนะครับเทพพระมรจำแรงก็คือ เขาเรียกอะไร เป็นรูปคล้ายๆผีเสื้อ เป็นรูปคล้ายๆผีเสื้อหันหน้าหันหลังบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเป็นลวดลายจะเป็นเอกลักษณ์หลายๆอย่างนะ หลายๆอย่าง นะครับ หลายๆอย่างที่เป็นแบบคล้ายๆผีเสื้อคล้ายๆ หน้าผู้หญิงผู้ชายหันหน้าเข้าหากันบ้างนะครับเป็นรูปนกบ้างนะครับเป็นรูปนกสาลิกาบ้าง นะครับเหยี่ยวดงบ้างนะครับส่วนมากก็เป็นประเภทมีปีกนั่นแหละนะผีเสื้อคล้ายๆผีเสื้อคล้ายๆนกคล้ายๆผีเสื้อนกบ้าง อะไรบ้างนี่แหละเขาเรียกเทพพมรจำแลงนะครับก็โดดเด่นในทางค้าขายขึ้นชื่อในทางค้าขาย นะครับแมงมุมดักทรัพย์บ้างอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ คนต่างประเทศหรือชาวต่างประเทศก็นิยมนะนิยมเอาวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ไปแขวนไว้ไม่ใช่ไปประจำไว้ร้านค้าตัวเอง นะครับไปประจำไว้ร้านค้าตัวเอง นะครับเพื่อ เรียกอะไรเพื่อให้เกิด ทำมาค้าขายดีอะไรมีประสบการณ์ทางด้านนั้นแหละนะครับทางด้านนั้นแหละทางด้านค้าขาย นะครับทางด้านธุรกิจนั่นแหละนะครับแล้วก็จะมีแบบคนจะนิยมแบบประเภทฝังพลอยนะครับฝังพลอยนะครับฝังพลอยหรือฝัง อะไรต่างๆนะครับก็ส่วนพิธีกรรมก็แล้วแต่รุ่นนะบางรุ่นก็ปลุกเสกเดียวนะครับบางรุ่นก็ ปลุกเสก หมู่หรือพิธีหมู่นะครับบางรุ่นก็ นำเข้าหลายพิธีนะครับฝังพลอยบ้างไม่ฝังพลอยบ้างนะครับส่วนฝังพลอยเนี่ยก็จะแพงหน่อยราคาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ วัตถุมงคลของครูบากฤษณะเนี่ยนะบางรุ่นราคาแพงนะครับบางรุ่นราคาแพงมากนะครับผม แล้วก็ มีของเก๊นะครับมีของปลอมเนี่ยนะฮะ เกือบทุกรุ่นอะรุ่นแบบ ดังๆหรือรุ่นที่มีกระแสหน่อยของเก๊ เยอะเลยนะครับดังนั้นการเช่าบูชาก็ควรที่จะนะครับการเช่าบูชาก็ควรที่จะ เขาเรียกว่า ควรที่จะ ดูดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันนะพระใหม่แล้วมาทำเก๊แบบใหม่เหมือนกันพระออกใหม่ๆแล้วก็มีทำเก๊ขึ้นมาแล้วดังแล้วทำเก๊ขึ้นมาเนี่ยแยกแยะผมก็มันก็ค่อนข้างดูยากหน่อย นะครับก็จะประมาณนั้นรู้แต่ว่ามีเก๊ส่วนอันนี้มีเก๊ไหมผมคิดว่า น่าจะไม่มีเก๊นะเพราะว่าก็ไม่เขาเรียกอะไรไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ เขาเรียกอะไร ก็ ก็ จะพูดว่ายังไงดีนะครับ ไม่ค่อยได้รับนิยมสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนตามเพจตามเว็บสักเท่าไหร่นะครับตามเว็บก็มีเขาลงบางเว็บเขาก็ลงเป็นไม่ทราบที่ นะครับ บางเว็บเขาก็ลงเป็นของครูบากฤษณะ นะครับเนี่ยเวลาออกจากกล่องมาแล้วเนี่ยพระเนี่ยเวลาไม่ได้ต่อโค้ดนะครับ พระเนี่ยเวลาไม่ได้ต่อโค้ดนะครับไม่ได้ มีอะไรให้เราสังเกตหรือออกจากกล่องหรือออกจากซองมาเนี่ยนะฮะ นะครับถ้าเป็นพิมพ์ที่แบบแปลกๆหน่อยเนี่ยนะครับก็แทบจะ ค้นข้อมูลยากเลยนะครับถ้าเป็นยุคสมัยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ โอ้โหจับยัดวัดกันแบบ <laughs> เนาะนะฮะจับยัดวัดกันเยอะแยะเลยนะครับผมอันนี้ก็ดีหน่อยว่าโลกทุกวันนี้นะฮะมีเขาเรียกอะไรมีอินเทอร์เน็ตนะพอให้คนได้เข้าถึงข้อมูลได้มากมาย นะครับอย่างน้อยๆก็เป็นไกด์นะครับอย่างข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนนะครับข้อมูลเพราะว่าถ้าเขาลงข้อมูลน้อยข้อมูลอาจจะไม่ชัดเจนแต่ว่า ก็พอได้เป็นไกด์นะครับก็พอได้ทราบข้อมูลคร่าวๆได้ว่าน่าจะเป็นของที่ใด น่าจะอนุมานได้ว่าเป็นของที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยพอได้เป็น ก็เรียกอะไรนะพอได้ทำให้เราแบบมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าจะเช่าหรือไม่เช่านะครับองค์นี้ไม่ได้เช่านะครับ เฮ้ยองค์เนี้ย เขี่ยกองมา เขี่ยกองมาก็ไม่แพงหรอกพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตกองค์ละ10 บาทนะ10 บาท20 บาทเนี่ย นะฮะก็เก็บมาเล่นๆที่แรกนึกว่าจะเป็น ก็เรียกแปลกๆดีก็เลยเก็บมาด้วยนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่10 บาทเอง10 บาท20 บาทเอง นะครับเอ้าแต่แขวนได้นะครับเป็นพระแท้ใครชื่นชอบพระปิดตาเนาะพระปิดตาก็พุทธคุณก็ออกไปทางอำนวยโชคลาภอยู่แล้วนะครับปิดบนปิดบนปิดพักเขาเรียกเป็นพิมพ์ปิดบนอ่ะ ปิดบนอย่างเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า ปิดตามหาลาภนะครับ ถ้าปิดบนปิดล่างปิดซ้ายปิดขวาเนี่ยก็เรียกมหาอุดออกไปทางบู๊หน่อยนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบ ลักษณะแบบใดนะครับผม อันนี้ปิดบนนะฮะก็มหาลาภอำนวยโชคลาภนะครับปิดบนปิดล่างปิดซ้ายปิดขวามหาอุดนะครับออกไปทางคุ้มครองประมาณนั้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับเอ้า โอเคนะครับถ้าชอบนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากเนาะนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ทำคลิปกันต่อไป นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ